สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน น็อต วิศรุตเฉลยว่าสรุปแล้วใครเป็นท่านประธาน เรียกได้ว่าเป็นครอบครัวที่อบอุ่นอีกหนึ่งครอบครัวเลยล่ะครับ บ้านนี้ไม่ตกเทรนด์เลยทีเดียวไม่ว่าจะมีกระแสอะไรมาใหม่ ก็เป็นคนแรกๆที่ต้องเป็นผู้นำเทรนด์ซึ่งล่าสุดก็ได้มีกระแสฮิตในโลกออนไลน์ กลายเป็นกระแสมุกสุดฮิตไปทั่วโลกออนไลน์แล้ว กับวลีฮิตที่ว่าฉันเป็นประธานบริษัท ที่มีชาวเน็ตต่างเอามาหยิบใช้กันสร้างความสนุกสนานในโลกโซเชียล ซึ่งเจ้าของมุกนี้ก็ไม่ใช่ใครที่ไหนแต่เป็นนักแสดงสาวสวยพลอยชิดจันทร์หงนั่นเองครับล่าสุดน็อต วิศรุตสามีของนางเอกสาวแถวหน้าของวงการอย่างชมพู่อารยา ก็ไม่ตกเทรนด์หยิบวลีเด็ดฉันเป็นประธานบริษัทมาเล่นกันกับเขาด้วย หลังจากที่เจ้าตัวโพสต์รูปน้องพายุบุตรชายลงในอินสตาแกรมส่วนตัวพร้อมแนบแคปชั่นบรรยายว่าจริงๆแล้วผมเป็นประธานบริษัทเล่นเอาพี่ๆแฟนคลับเข้ามาหาลั่นโซเชียลกันเลยทีเดียวสำหรับวลีสุดฮิตฉันเป็นประธานบริษัท มีที่มาจากวิดีโอที่ให้แง่คิดสอนใจของนักแสดงสาวสวยพลอยชิดจันทร์หงที่พักหลังมานี้สาวพลอยได้ผันตัวมาทำวิดีโอต่างๆบนช่องทางออนไลน์เช่น TikTok โดยสำหรับที่มาของมุกดังกล่าวเป็นวิดีโอที่ประธานบริษัทสวมบทบาทโดยพลอยได้รับรายงานว่ามีรปภ.โดนว่าและใช้คำพูดต่างๆประธานจึงปลอมตัวเป็นรปภ.เพื่อสืบหาความจริงจนเธอเห็นว่าพนักงานในบริษัทมีพฤติกรรมที่ไม่ดีวางอำนาจใหญ่โตและพูดว่าต่างๆนานาแถมยังนำแฟนสาวมาทำไม่ดีรปภ.อีกด้วยเธอจึงได้แสดงตัวออกมาว่าเธอคือประธานบริษัทและไล่พนักงานนิสัยไม่ดีและสั่งพนักงานผู้จัดการที่ละเลยในหน้าที่ออกไปจึงเป็นที่มาของคำว่าฉันเป็นประธานบริษัทบทละครก็แสนจะถูกใจคนดูขนาดนี้ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมคลิปถึงโด่งดังไปทั่วทั้งโซเชียลท่านผู้ชมครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจาก Very News Online ขอบคุณครับ